สุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์มาจากพื้นฐานภูมิต้านทาน ซึ่งภูมิต้านทานมีความสำคัญและสัมพันธ์กับทุกระบบในร่างกาย เช่นระบบประสาท ระบบต่อมไร้ท่อ และระบบหลอดเลือดและหัวใจ ภูมิต้านทานผิดปกติจะเป็นสาเหตุให้เกิดโรคเบาหวานชนิดที่ 1 โรครูมาตอยด์ โรคสะเก็ดเงิน โรคลูปัส หรือโรคพุ่มพวง โรคภูมิแพ้ หอบหืด ลมพิษ ไซนัส โรคมะเร็ง โรคตับอักเสบ และโรคติดเชื้อจากไวรัสแบคทีเรีย เชื้อรา พาราไซต์ และโรคอื่นๆ วิวัฒนาการใหม่ทางการแพทย์เพื่อสุขภาพที่ดี 4Life Transfer Factor มาถึงมือคนไทยแล้ววันนี้ จากงานศึกษาวิจัยเรื่องภูมิต้านทานวัณโรคในปี 1949 ทำให้ค้นพบ Transfer Factor ซึ่งเป็นสารส่งต่อภูมิต้านทานให้กับคนได้ ปัจจุบันทั่วโลกมีการใช้งบประมาณกว่า 40 ล้านเหรียญสหรัฐในการศึกษา Transfer Factor ได้จดสิทธิบัตรในปี 1989 และวางจำหน่ายเป็นผลิตภัณฑ์ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาในปี 1998 มียอดจำหน่ายเติบโตมากกว่า 50 ล้านเหรียญในปี 2001 จึงขยายการจำหน่ายไปทั่วโลกมากกว่า 40 ประเทศ จนติดอันดับเป็นบริษัทที่เจริญเติบโตเร็วที่สุดเป็นอันดับที่ 15 ในทำเนียบ 500 บริษัทเอกชนที่เติบโตเร็วที่สุดในอเมริกา และเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการยอมรับมาตรฐานจากหนังสืออ้างอิงทางการแพทย์ที่ทั่วโลกยอมรับ เป็นสารอาหารชนิดแรกที่กระทรวงสาธารณสุขของประเทศรัสเซียอนุมัติให้ใช้ในโรงพยาบาลและคลินิก นอกจากนี้ยังได้รับการสนับสนุนให้ใช้ Transfer Factor ในการร่วมรักษาผู้ป่วยมะเร็ง จากสถาบันวิจัยมะเร็ง AMC ที่โคโลราโด ผลิตภัณฑ์ 4Life Transfer Factor ยังได้รับใบรับรองมาตรฐานฮาลาล ผลการศึกษาเป็นเวลา 7 ปีจาก 198 ผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ พบว่า 4Life Transfer Factor Advanced สามารถเพิ่มประสิทธิภาพของระบบภูมิต้านทานได้มากถึง 283% และผลิตภัณฑ์ 4Life Transfer Factor Advanced Plus สามารถเพิ่มประสิทธิภาพของระบบภูมิต้านทาน 437% ซึ่งมากกว่าผลิตภัณฑ์อื่นๆที่มีอยู่ในธรรมชาติถึง 10 เท่า 4Life Transfer Factor สกัดจากโคลอสตรุมของวัวกับไข่ไก่ ด้วยวิธีการกรองด้วยเทคโนโลยีชั้นสูง ที่ผ่านการจดสิทธิบัตรปราศจากสารตกค้างจำพวกฮอร์โมน ยาฆ่าแมลง หน้าที่คือเพิ่มประสิทธิภาพเซลล์ในเม็ดเลือดขาว โดยทำให้เกิดการแยกแยะ จดจำ และต่อต้านเชื้อโรคได้อย่างมีประสิทธิภาพ และไปทำลายเชื้อโรคต่างๆ อาทิ เซลล์มะเร็ง แบคทีเรีย ไวรัส และเชื้อราต่างๆ 4Life Transfer Factor ซึ่งสารดังกล่าวจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้กับเม็ดเลือดขาว ซึ่งถ้าเม็ดเลือดขาวดี ก็จะทำให้เรามีภูมิต้านทานเชื้อโรคต่างๆ ที่เป็นแบคทีเรียไวรัส และเชื้อราได้ดี นอกจากนั้นระบบภูมิต้านทานของมนุษย์เราก็จะเกิดการจดจำได้ด้วย ทำให้เกิดการต่อต้านเชื้อโรคได้ดีอย่างต่อเนื่อง ทำให้สุขภาพดีขึ้น เพราะระบบบันทึกของร่างกายมีการต่อต้านเชื้อโรคได้อย่างแม่นยำสม่ำเสมอ กลไกการจดจำและเพิ่มประสิทธิภาพภูมิต้านทานโรคของ 4Life Transfer Factor มีดังนี้ 1. ทำความรู้จักหรือ Recognize 2. ตอบสนองหรือ Response 3. จำฝังลึกประทับลงในจิตสำนึกหรือ Remember 4Life Transfer Factor เป็นสารอาหารชนิดแรกที่กระทรวงสาธารณสุขของประเทศรัสเซีย อนุมัติให้ใช้ในโรงพยาบาลและคลินิก เพื่อใช้ในการรักษาผู้ป่วยร่วมกับยาอื่นๆ อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีการรับรองทางการแพทย์คือ PDR ซึ่งเป็นหนังสืออ้างอิงทางการแพทย์ที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดในอเมริกา 4Life Transfer Factor ยังเป็นส่วนประกอบสำคัญในผลิตภัณฑ์บำรุงผิวอีนูมิอีกด้วย 4Life Transfer Factor เป็นหนึ่งในทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับผู้ที่รักสุขภาพ มาถึงเมืองไทยแล้ววันนี้ เสริมระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแกร่งด้วย 4Life Transfer Factor